คือการแกะรอยคนร้ายนะคะผู้ต้องสงสัยในคดีนี้นะคะจนกระทั่งนำไปสู่การจับกุมส่วนหนึ่งนะคะในวิธีที่ใช้เนี่ยนะคะตำรวจเขาใช้วิธีที่มีการตามหาตัวคนร้ายหรือว่าแทร็กข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของบุคคลผู้ต้องสงสัยนะคะผบ.ตร.เคยพูดถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่นั้นทำงานอย่างหนักในการที่จะไปกรองสัญญาณกรองข้อมูลลองฟังเสียงผบ.ตร.ดูค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ผมบอกว่าการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเราตรวจสอบจาก เป็นหมื่นหลายหมื่นนะครับคัดกรองด้วยวิธีการหรือ ความน่าจะเป็น จากหมื่นให้เหลือพันจากพันให้เหลือร้อยจากร้อยให้เหลือสิบเหลือจากสิบให้เหลือสองสาม
คือตั้งแต่เกิดเหตุวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ประสานงานไปที่กสทช.ครับ ไปคุยกับผู้บริผู้บริหารและก็ผู้ให้บริการค่ายมือถือทั้งสามค่ายทั้ง เอ เอส ดี แท็ก True และขอข้อมูลเข้ามาตรวจสอบครับ บริเวณพื้นที่ตรงนั้นและคืนเกิดเหตุครับคุณผู้ชมคือเสาส่งสัญญาณมือถือแถวราชประสงค์มีประมาณห้าร้อยจุดด้วยกันมีทั้งเสาต้นใหญ่เสาต้นเล็กรองรับการโทรเฉลี่ยหนึ่งล้านครั้งต่อวินาทีต่อหนึ่งเสาส่งสัญญาณนะครับข้อมูลที่ Network Operator ส่งให้กับตำรวจก็คือข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือบริเวณนี้ ย้อนกลับไปตั้งแต่หกโมงเช้าของวันที่สิบเจ็ดก็คือเช้าวันเกิดเหตุไปจนถึงหลังเกิดเหตุนะครับประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเพื่อที่จะดูว่ามีส่วนไหนที่ผิดปกติหรือว่าตั้งข้อสังเกตได้บ้าง
ซึ่งก็มีเป็นล้านล้านครั้งนะคุณมนชัยแต่ว่า
ครับ ครับ
ทางตำรวจนะคะก็ค่อยๆคัดกรองจุดที่ต้องสงสัยนะคะเรื่องของการโทรถี่ช่วงเวลาที่ไม่ปกติ
ครับ
การโทรถี่ในช่วงเวลาก่อนหรือว่าหลังเกิดเหตุระเบิดเนี่ยนะคะค่อยๆตัดสายที่ไม่เกี่ยวข้องออกจนกระทั่งเหลือสายที่ต้องสงสัยหลังจากนั้นนะคะก็ไปพบเบอร์ที่มีความผิดปกติ
ครับ
ก็คือเบอร์ของผู้ต้องสงสัยที่จับได้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่แหละนะคะก็สามารถเข้าตรวจสอบได้จากการจดทะเบียนซิมมือถือของผู้ต้องสงสัยคนนี้ซึ่งในการจดทะเบียนเขาใช้ทั้งชื่อและที่อยู่ตามพาสปอร์ตเลยนะคะ
อืมครับ
โดยผู้ต้องสงสัยจดทะเบียนซิมมือถือเนี่ยใช้โทรศัพท์โทรทั้งในไทยโทรออกไปที่ต่างประเทศด้วยนะคะแต่ก็ต้องย้ำนะคะว่านี่เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญ
ครับ
และเป็นเพียงส่วนหนึ่งของข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ใช้ในการสืบสวนแกะรอยผู้ต้องสงสัยเพราะว่าที่เหลือนะคะทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งทหารมีกระบวนการอีกหลายต่อหลายส่วนที่เกี่ยวข้องจนกระทั่งนำมาสู่การจับกุมในครั้งนี้ได้
ครับ ครับ ครับนี่เป็นความคืบหน้าของกรณีระเบิดสะเทือนขวัญที่ราชประสงค์นะครับที่เราก็ตามติดกันมาอย่างต่อเนื่องและเชื่อว่าตำรวจทหารฝ่ายความมั่นคงก็จะมีข้อมูลในเชิงลึกและแต่ละปฏิบัติการแต่ละความเคลื่อนไหวเราก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ